เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้นะเราก็อยู่ในเกมของ Dragon Ball Legends กันนั่นเองว้าวก็ถือว่าเราไม่ได้กลับมาเล่นซะนานเลยนะ ก็ถ้าผมจะไม่ผิดเราไม่ได้กลับมาเล่นตั้งแต่ตอนที่ชื่อช่องยังเป็น T C G M อยู่เลยนะ ไม่รู้อ่ะผมน่าจะจำได้มั้ง ไม่น่าจะลืมนะ โอเค แล้วในวันนี้นั้นเนี่ย เราจะมาสุ่มกา
กรุณาปิดเสียงเพลงเดี๋ยวนี้
ชากัน ผมเตรียมใจแล้ว ผมเพิ่งดวงดีกับ Pet Simulator ไปนี่เองอ่ะ เฮ้ย ผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะ กลัวติดลิขสิทธิ์ นะ เนี่ย มี ticket นะ ผมจะเปิดไอ้นี่ Legend Festival ทั้งหมดสิบรอบที่เป็นเนี่ย สุ่มทีละสิบ แล้วก็ผมจะไปสุ่มตัวนี้ นี่ Legend Festival เหมือนกันครับ เนี่ยหนึ่งพันเนี้ย จะจะการันตีสาม sparking เลย ซึ่งผมจะมาสุ่มกัน <coughs> โอเคครับ ก็ใครอยากก็ก็ก่อนที่จะไปเริ่มสุ่มนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยครับ ถ้ากดแล้วเนี่ย ไปเริ่มกันเลยอะ ถ้างั้นขอแบบ ทำใจละ ไปเลย <coughs> จะเกลือไหม เฮ้ยทำไมดาวน์โหลดนานจัง นานนะเนี่ย อือหือ แต่ตอนนี้มีก็ยังดีอ่ะ ไม่มีอะไรตกด้วย นี่ เหวี่ยงไป ภูอะไรอ๋อภูแดงเลยเหรอ อันนี้แค่จะเป็นหน้าปกตินะมันควรจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ ไม่ใช่นั้นจริงดิ มันมีแค่นี้ ตัวแรก อ๋อไซบาไซบาแมนฮีโร่กระจอกมากเลย เฮ้ยเอ็กซ์ตีนตัวอะไร
愛の一撃
อะไรเนี่ย
お見舞いしてやっちゃうわ。
โรซี่ใช่ไหม ผมไม่รู้อ่ะมันเป็นตัวของจักรวาลที่สอง อ่ะไซบาแมนอีกแล้ว อันนี้โดโดเรีย อันนี้ก็คือ อืมซาตาน นับปะ เฮ้ย sparking ตัวอะไร ซูเปอร์โกจิต้า อีกตัวล่ะ เย้โกคูซูเปอร์ไซย่าสี่ลิงแดง
俺の勝ちだな。
อ่าทาเลส เอาเรื่อง เอาเรื่อง เฮ้ยผมได้ตัวนี้มาสี่ตัวเลยอะ ว่าคุ้มนะ เอาอีกปะ จริงๆผมจะกลับจริงๆอะผมอยากจะเปิดแค่รอบเดียวแต่ นี่มันใช้แค่หนึ่งพันเองอะมันสุ่มได้ตั้งสองรอบเนาะ <coughs> ได้โหลดนานอีกแล้วนะ จะเกลืออีกไหม อ่ารอบนี้มีอะไรเนี่ยไอที่มันเป็นอะไรสักอย่าง เอาเบจิต้านายทำแบบนี้ไม่ได้นะ Big Bang Attack อาร์ ไอ พี Freezer ครับ ตัวแรก อ่า กัปตันกีนิว
だらしないわね。
อ่า ไอปัง
あんたなんかやっつけてやる。
อืมไอบิเดล อะไรเนี่ยฮอฟเซอร์ ผมจำได้ว่ามันเป็นทหารของคูลเลอร์ อ่า คูริดิน
勝手にはさせないぞ。
เอ็กซีมเหรอ
受けてみろ。
จีเลนว่า เย้เท่ มาดูพื้นหลังนะมากิ้งตัวแรก
特別に
วิสอ้าวผมมีแล้วเหรอ
私がお相手をしてあげ。
อ๋ออันนี้เป็นเอ็กซีมดูสิ
絶対に勝ちます。
อ่า ซุปเปอร์ทัง อันนี้น่าจะเป็น ซุปเปอร์ไซย่า หนึ่งจุดสาม ใช่ไหมที่สู้กับเซลล์ร่างสมบูรณ์
よろしくお願いします。
แน่ เฮ้ย Android ยี่สิบเอ็ด อ๋อ อันนี้เป็นกู๊ดเนาะ จะมีกู๊ดกับอีวิล อีวิลน่าจะเป็นตาแดง นี่มีโลโก้ด้วย Dragon Ball FighterZ มีอะไรอีก อ่า บูคิด อ๋อ อ๋อ ได้สามตัวละ Limit Break ตัวแรก อ๋อ น่าจะเป็นวิฟ มีแค่นี้ โอเค ทุกคน หมดตูดละ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปสุ่ม ticket อีกสิบรอบ สิ่งที่ผมอยากได้เนี่ย คือเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าบลูอีกตัว
กรุณาปิดเสียงเพลงเดี๋ยวนี้
ตัว ที่อันนี้คืออยากได้ ง่าผมไม่ค่อยชอบเพลงมันเลยอ่ะ ติดลิขสิทธิ์มาก เนี่ยมันชอบโหลดนานอ่ะ ถ้าโหลดนานผมหวังว่ามันจะการันตี sparking หน่อยนะ
おめえはオラに勝てねえ。
เนี่ยตกมาอีกแล้ว ถ้ารอบนี้เบจิต้าไม่มา ผมว่ามันน่าจะต้องมีฉากอย่างอื่นอย่างเช่นแบบโกคูกับคูลเลอร์ก็ดี อ้าวอันนี้ภูแดง อ้าวเป็นซุปเปอร์ไซย่าด้วย สู้ไม่ไหว
何をしているカカロット。
อ้าวเบจิต้ามาว่ะ
ファイナル。
เออเวจิเวจิต้ามาผิดเวลาไปหน่อย ดีครับ ได้เลย น่าจะน่าจะได้สปาร์กิ้งอันนี้เป็นเบจิต้าเอ็กซ์ตรีม
本気で来るんだな。
オラに任せろ。
อืมโกคูฮีโร่
トリオデデンジャーズが一人、
อะไรน่ะ ลาเวนเดอร์
毒のラベンダー。
ผมจำได้มันเป็นตัวของจักรวาลที่เก้าที่สู้กับ อะไรนะโกฮังในศึกกระชับมิตร ใช่ไหม
おい、お前の力見せてみろ。
นี่ซุปเปอร์ไซยาโกคู ของฮีโร่
任せておけ。
นี่เป็นจากโก้ฮีโร่
切り刻んでやる。
ทาวเซอร์อีกแล้ว
まだまだやれる。
อะไรน่ะเทนเทนเนาะพี่เทน อืมจาโก้อีกแล้ว
任せておけ。
อันนี้
僕は諦めない。
อืมเอ้ยของแรนะอันนี้เป็นทั้งตอนที่ มันอยู่ในภาคอะไรน่ะมันเป็นภาคพิเศษอะ ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
あんまり地球人を舐めない方がいい。
นี่อย่างขา ทำไมไม่เอาฉากในตำนานนะอ่ะ อ๋อผมได้ตัวนี้มาละ ไอ้ที่มันเป็นของจักรวาลที่เก้า เฮ้ยเกือบลืมไปซะสนิทเลย ผมต้องเปิดทั้งหมดสิบรอบอันนี้ผมเพิ่งเปิดได้แค่ รอบเดียว อีกเก้ารอบไอ้บ้า แล้วผมก็ต้องใกล้ไปเรียนแล้วนะมันจะทันไหมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกผมก็คงสายสักห้านาที น่าจะเป็นไรหรอกมั้งครับ
オラが相手だ。
โอเครอบนี้
俺は
อ้ารอบนี้เป็นซูเปอร์ไซย่าก่อนเลย โอเคเสมอ
オラの全力だ。
ภูฟ้าเหรอ
メハメ。
โอ้ผิดหวังอ่ะเป็นภูฟ้า ขอ skip ไปเลยนะ
俺は前のや
อ่ะ skip ไปเลย ผมต้องทำเวลา อ๋อ ซูเปอร์ไซย่า ทำไมผมผิดหวังจัง คือตัวที่ผมได้มาเนี่ยไร้ประโยชน์มาก โอ้ยอยากได้สปาร์กิ้งอ่ะ ยังจำได้เลยมีสปาร์กิ้งอยู่ประมาณสักสองสามตัว หนึ่งในนั้นมีฮิต
กรุณาปิดเสียงเพลงเดี๋ยวนี้
ฮิโตะของจักรวาลที่หก โอ้ตอนนี้มันจะกลายเป็น ดาวแดงแล้วอะ ได้บ่อยมากมันเป็นช่วงกิจกรรมที่ครบรอบ
やるしかねえか。
สองปีถ้าผมจะไม่ผิดนะ ผมก็มาเล่นอยู่ช่วงนั้น แง่สปาร์กิ้งว่ะ
俺はスーパーベジータだ。
ซูเปอร์เบจิต้า โอ้ I am Super เบจิต้าผมจำได้ดีเลย ภาคของเซลล์ สุดท้ายก็โดนเซลล์ตบเฮ้ย ต้องทำเวลาอย่างแรงเลย อืม ต้องบอกตัวอะไรแล้ว โอ้ขอเบจิต้าที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าบูหน่อยใช่ไหมไม่ใช่ซุปเปอร์ธรรมดาขอเป็นซุปเปอร์ไซย่าบูไม่ใช่ซุปเปอร์เฉยๆวิรอบนี้โหลดนาน โหลดนานแล้วมันก็ได้ตัวกระจอกอีกอะโอ้โห หนึ่งอันข้ามไปเถอะครับมันก็ไม่มีความหมาย เต็มที่ได้ได้แค่ extreme ไอตัวนี้คือตัวอะไรอะ ผมจำไม่ค่อยได้ละ ช่วงนี้หันไปดูนารูโตะบ่อย ไม่ได้หันไปดูบ่อยหรอก ยังดูอยู่เลย ไม่รู้นะคือถ้าใครอยากให้ผมอัดนารูโตะ X โบรูโตะนินจาวอเทเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมจะอัด สักพักก็ยังดีอะ
オラが相手だ。
ข้ามไปเถอะ สูงสุดนั้นจะได้เป็น Extreme เหมือนเดิมโอ้โห อย่างน้อยเป็น Extreme ที่มันเป็นตัวใหม่ได้ไหมอะ โอ้ โอ้แต่ละตัวนี่นะ <laughs> โอ้แต่ละตัวโคตรภูมิใจอะ อืม อืม ผมไม่ได้เอาไปใช้หรอกมันไม่โหดอะ ผมใช้แต่สปาร์กิ้งอะสปาร์กิ้งผมมีเยอะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะเลยขนาดนั้นอะ ผมก็ไม่ได้เนื้อเรื่องไปฟาร์มโอคิซ่า มันไม่พออะ
オラが相手だ。
ข้ามไปเถอะครับ อืม ไม่ออกออกสปาร์กิ้งอ่ะออก แต่เป็นทาเล็กตัวเดิมอะถ้าเรากดข้ามแล้วมีฉากสปาร์กิ้งแสดงว่าเป็นตัวใหม่ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าเป็นตัวเดิม วันนี้ผมเพิ่งรู้นะ คือบางคนอาจจะรู้แต่ผมเพิ่งรู้ โอเค โอ้ ผมแทบไม่ได้อะไรดีเลย เอาเถอะครับดวงมันเกลือ
オラが相手だ。
ผมควรจะเล่น Pet Simulator หลังที่อัดอันนี้ด้วยซ้ำนะ อ้าวได้สปาร์กิ้งตัวใหม่เหรอ ไม่ได้อะได้ Extreme นี่ผมจำได้มันอยู่ในกองของฟีเจอร์ คือผมจะจำไม่ได้ว่าผมไม่ชอบดูแล้วช่วงนี้ อ่ามังงะก็ไม่มีให้อ่านผมมีเล่ม Dragon Ball Super ที่เป็นหนังสือการ์ตูนเจ็ดแปดเก้าเล่มเก้าหายไปไหนไม่รู้แล้วเล่มแปดก็หายไปไหนไม่รู้เหมือนกัน ส่วนเล่มเจ็ดผมก็ทำขาด ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ไง
おめえをぶった。
โอ้เฮ้ย Sparking ตัวอะไรตัวอะไร
この俺から逃げられると思うな。
มาจินเบจิต้า วันนี้ได้เบจิต้าบ่อยมาก โอ้โห ตัวนิวสามตัวเลย ดีละ นี่บาดัก มันได้สิบแปดแค่เนี้ย อ่ะ อีกสองตัวอีกสองรอบ ยังทันอยู่ อืมโหลดนานนะ โหลดนาน น่าจะต้องมีความหมายอะไรสักอย่าง
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยเมฆสีทอง อันนี้มันเป็นฉากในซุปเปอร์โบดี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมรอก็ได้ ตัวอะไร ภูทอง ให้อภัยได้อยู่ แต่อย่าเป็นภูฟ้าผมก็ให้ เอาอันนี้ไม่ไหวมันจะมีแค่นี้เหรอ
力を貸してあげましょう。
วีส ซุปเปอร์ไซยาบลูแน่นอน ย้อนเวลาไป
オラの全力だ。
เอาใหม่อ่าเป็นบลู แล้วมันตรงนี้อ้า อือหือโอเคเลย อืมไซไบแมน เฮ้ย Sparking ตัวอะไร
さあ、
อันนี้
カチンコチンに固まってしまいなさい。
วิเชลอน มัน เป็นกี่ดาวอะผมจะไม่ได้
ファイト。
อืมนี่ นี่ Sparking ตัวที่สอง
カカロットが
มาเลยครับป๋าเบ แล้วสามตัว
さあ、ゲームの時間だ。
หมายเลขสิบเจ็ด อุ้ยสามตัวเฮ้ย
仕方ないです。
นี่ผมขนลุกเลยนะ
連続してしてみたい。
นี่ตัวใหม่อะไรน่ะ โกเทนคูสซุปเปอร์ไซยาสาม เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ขนลุกจริง
だらしない。
เฮ้ย ตัวที่สี่
なぶり殺しにしてやろう。
คุณเลอร์โอ้โห สี่ตัว ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะคะทุกคน ว่าผมจะดวงดีได้ขนาดนี้แล้วผมก็ต้องเกลือไปอีกนานเลย ขออนุญาตอันนี้กันนะครับ โอเค รอบสุดท้าย <laughs> สี่ตัว มันน่าจะเกินไปนะ รอบสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าจะเกลือไหม ว่าเกลือ อือหือเกลือแน่นอน ผมว่ารอบนี้น่าจะเกลือ ไม่เป็นไร ผมแค่ได้นั้นก็พอแล้ว เอ้า จากฮีโร่ไป Sparking ได้ตัวอะไร อ่า บาดัก ถือว่า ผมอาจจะไม่ได้ตัวที่ผมต้องการแต่ถือว่า พอใจละ อยู่ในขั้นที่ค่อนข้างพอใจ นี่มันชื่อว่าอะไรนะ โอ้ไม่ได้บอกเลย โอเค โอ้ ในวันนี้เนี่ย เหนื่อยสุดๆ ดีใจกันแทบตายเลย ไหนมีอะไรให้สุ่มบ้างไหม นี่ sparking สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ พูดผมพูดแค่คำเดียวเลยนะ เกลือ
おめえをぶっ
อ้าว
俺にやらせろ、カカロット。
เดี๋ยวเมื่อกี้เบจิต้ามันยิงตกใจนะ sparking ตัวอะไร
スーパーサイヤ人の
ผมมีหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย
見
มันก็เลยไม่ค่อยแบบ โอเคเท่าไหร่อะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าเป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าผมได้สิบเปอร์เซ็นต์ผมคงผิดหวังในดวงตัวเองมาก โอเค ก็เอาเป็นว่า นี่ผมพูดจริงนะ เหนื่อย เดี๋ยวมาเดี๋ยวขอกลับไปหน้าตาก่อนนะคะ ก็นะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ